รถจอดอยู่นู่นเดี๋ยวผมขับมานี่อยู่คันหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวผมไปคุยกับเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะครับ
ได้
สรุปพี่ไปได้
ไปได้
500โอเค แป๊บนึงนะพี่นะ
การป้องกันนี่ สำหรับผมเองแล้วผมยังไม่สามารถตอบได้นะครับต้องเรียนกับผู้บังคับบัญชาชั้นสูงให้เขาหาทางป้องกัน
ในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาได้มีกลุ่มคนขับรถแท็กซี่หัวใสบางกลุ่มมาจอดรถคอยรับการว่าจ้างจากผู้ขับขี่ที่มีอาการเมาตามหน้าสถานบันเทิงเพื่อขับรถผ่านด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์โดยจะเสนอราคาจะอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายเป็นคนตกลงกัน
ไม่ผม
พี่หารถมา
มีมา2 คัน แล้วผมก็อยากทราบราคาก่อนด้วยว่ายังไงอะไรบ้าง
พี่ให้เขาเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่รู้พี่คิดกันยังไงเนี่ย เอาแค่ข้ามผ่านด่านนะพี่
แล้วแต่พี่อ่ะพี่พูด พี่เออไหวเท่าไหร่
500พอไหม
ด้านไหนอ่ะ ไปต่อเสียว่าเปลี่ยนกันนั่งไปปะเนี่ย
เรื่องดังกล่าวสร้างปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างยิ่งเพราะเมื่อผ่านด่านตรวจไปแล้วคนขับที่อยู่ในอาการเมาสุราก็จะขับรถไปตามท้องถนนด้วยตัวเองซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ทุกเมื่อ ทางทีมข่าวนิวทีวีได้สำรวจที่ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของกองบังคับการตำรวจจราจร ซึ่งในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้เพิ่มการตรวจขันให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อป้องกันปัญหาการว่าจ้างขับรถผ่านด่านตรวจแอลกอฮอล์ และจากการที่เจ้าหน้าที่ออกตั้งด่านเกือบทุกวันทำให้รู้ถึงวิธีการตรวจสอบของกลุ่มแท็กซี่รับจ้างว่ามีพฤติกรรมอย่างไรในการขับผ่านด่านตรวจแอลกอฮอล์ให้กับผู้จ้างวานจึงเน้นการตรวจสอบดูใบขับขี่ว่าเป็นใบขับขี่สาธารณะหรือใบขับขี่แบบตลอดชีพ
ขี่บางครั้งเราก็หลอกถามบ้างว่า พี่ รถพี่ขับมาเนี่ย ทะเบียนอะไรครับรถพี่เองป่ะเขาบอกว่ารถเขาเองทะเบียนอะไรครับเขาก็จำไม่ได้แล้ว เพราะความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่รถเขาเขารับจ้างขับ แล้วอาการก็จะออกสอบพิรุธ
นอกเหนือจากปัญหาการจ้างวานแท็กซี่ขับรถผ่านด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์แล้วทีมข่าวยังพบว่ามีบริษัทเอกชนที่เปิดให้บริการรับจ้างขับรถให้กับผู้ที่ขับขี่มีอาการเมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยจะส่งพนักงานไปยังสถานที่ที่ลูกค้าอยู่เพื่อขับรถส่งกลับถึงบ้านและกำลังได้รับความนิยมในโซเชียลเน็ตเวิร์กในขณะนี้
ระหว่างที่ไปปฏิบัติการเนี่ยพนักงานขับรถของเราทุกคนก็จะติดกล้องไว้ที่หูนะคะซึ่งเป็นกล้องที่สามารถดูไลฟ์บนแอปพลิเคชันมือถือได้รวมทั้ง บันทึกภาพตลอดเวลาค่ะนอกจากนั้นยังมีตัว GPS ที่ระบุว่าพนักงานเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน แล้วในแผนที่ค่ะคือถ้าเกิดมีการออกนอกเส้นทางไปเนี่ยเราก็จะทราบเลยว่ามันเกิดเรื่องที่ไม่โอเคขึ้นแล้วค่ะ
ทุกวันนี้อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นมากมาย สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเมาแล้วขับ เมื่อเกิดกรณีการว่าจ้างให้แท็กซี่ขับรถผ่านด่านตรวจแอลกอฮอล์จึงเหมือนการใช้ช่องว่างทางกฎหมาย หลีกเลี่ยงการกระทำผิด ดังนั้นจึงถือเป็นเรื่องสำคัญที่ตำรวจจะต้องหาทางแก้ไขปัญหานี้ต่อไป ทีมข่าวอาชญากรรมนิวทีวีรายงาน